สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนอีกแล้วเนาะ วันนี้บอนสีของเรามีมา สามสิบ ต้นเนาะ เอามาโละให้กับ เอฟ ซี บ้านคนมือบอน Garden ในราคา ห้าสิบ บาทนะจ๊ะ ค่าจัดส่งก็ยังเหมือนเดิมอยู่เนาะ ถ้าแบบโอนก็เจ็ดสิบ บาท ถ้าเก็บเงินปลายทางก็หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจ ก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะ แล้วไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะจ๊ะ ทางสวนของเราก็ยังมี ปุ๋ย ใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดนะจ๊ะ แล้วก็ปุ๋ยมูลวัว แบบบดละเอียด ยังไงก็สั่งมาล่วงหน้าเนาะ ถ้าใครอยากได้ปุ๋ยมูลวัวแบบบดละเอียดเนาะ เพราะว่าของมันออกไม่ทันจริงๆเนาะ ต้องสั่งล่วงหน้า งั้นเรามาเจอกับต้นที่หนึ่งกันได้เลยนะจ๊ะ มาเจอกับต้นที่หนึ่งเลยนะจ๊ะ สีแดงสวยๆเลยเนาะ ต้นที่หนึ่งจ้า สีแดง เปิดสีแดงเลือดหมูเนาะ มันมีสองสีในใบเดียวกันเนาะ ต้นที่หนึ่งนะจ๊ะ ห้าสิบบาทจ้า โปโลโลเลยเนาะ โลตู้แล้วจ้า ต้นที่สองจ้า ดูใบเนาะ เขียวขาวเนาะ สวยๆเลย บอนนี่เลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะ ต้นที่สองจ้า ห้าสิบบาทเนาะ สวยๆเลยจ้า ต้นที่สาม สีชมพูมาเลยเนาะ สวยๆเลยจ้า ต้นที่สามนะจ๊ะ โปโรตู้เนาะ ห้าสิบบาทจ้า ต้นที่สี่ พื้นเขียวจุดแดงเนาะ สวยๆเลย ต้นที่สี่จ้า ต้นที่ห้า เป็นฟอร์มกอเลยเนาะต้นนี้ ใบใหญ่แล้ว มีเบบีอยู่สองต้นน้อยๆอยู่ข้างๆแม่เขาเนาะต้นที่สี่จ้ะไอ้ต้นที่ห้านะจ๊ะ ต้นที่หก ใบนี้ ต้นที่หกเนาะ สวยๆเลย ดูใบล่าสุดขาวเนาะสวยมากเลย ต้นที่หกนะจ๊ะ ต้นที่เจ็ดจ้า หลอดมาแล้วหลอดใกล้กลางแล้วเนาะหลอดใหญ่มากเลยต้นที่ เจ็ดเนาะ สวยๆเลยจ้าห้าสิบบาทเท่านั้นเนาะ ต้นที่แปดจ้า ดูใบเขาเนาะใบเขาสวยมากเลยใบเขาแปลกๆเนาะ สวยเลยจ้า ต้นที่เก้านะจ๊ะ บอนสีเข้มเนาะเขียวแดง เลอะทั้งใบเลยเนาะสวยๆเลยต้นที่เก้าแข็งแรงมากเลยเนาะบอนต้นเนี้ย ใบยังหนาเลย ต้นที่เก้านะจ๊ะ ต้นที่สิบ สวยมากเลยต้นนี้เนาะ ใหญ่แล้วก็สวย มันเป็นบอนมีชื่อเนาะต้นเนี้ย แต่แม่แม่คนมือบอนก็จำคลับคล้ายคลับคาว่าเขาชื่อนายจันหนวดเขี้ยวหรืออะไรนี่เนี่ย มันเราเลี้ยงไว้นานเนาะบางทีก็ลืมลืมไปสวยมากเลยใบใหญ่ เป็นฟอร์มกอแล้วเนาะต้นที่สิบนะจ๊ะ ต้นที่สิบเอ็ดจ้าสายหวานเนาะชมพูซากุระเลยต้นที่สิบเอ็ดจ้า สวยๆเลยห้าสิบบาทเท่านั้นเนาะ ต้นที่สิบสอง ดูใบเขาสวยๆเลยนะจ๊ะต้นที่สิบสองจ้า เป็นไม้โชว์กระดูกเนาะกระดูกเขาสวยมากเลยกระดูกเขาแดงเข้มเลย ต้นที่สิบสองนะจ๊ะห้าสิบบาทเท่านั้นเนาะ ต้นที่สิบสามนี่ดูใบดูใบ สวยมากเลย ดูใบเขาเนาะเขียวใหญ่มากเลย เขียวปัดเลยแล้วก็ด่างขาวเนาะดูความด่างของเขาเนาะเขียวขาวเนาะ สวยมากเลยต้นเนี้ย แข็งแรงมากเลยใบเงาวับเลยต้นที่สิบสามเนาะ ดูใบนี้เขาเนาะดูใบนี้สวยมากเลยใบขึ้นเงาเลยเนาะ ต้นที่สิบสามจ้า ต้นที่สิบสี่เนาะมาแล้วจ้าบอนใบไทยนะจ้า ต้นที่สิบสี่จ้า สวยเลยบอนใบไทย สีแปลกมากเลยต้นที่สิบสี่เนาะ ห้าสิบบาทเท่านั้นเนาะ ต้นที่สิบห้าจ้า สีเขียวเนาะเขียวเม็ดแดงสวยๆเลย เป็นบอนลูกไม้เนาะ บอนยังไม่มีชื่อนะจ๊ะ ต้นที่สิบห้าจ้า ต้นที่สิบหก บอนต้นนี้แข็งแรงนะจ๊ะดูใบใบยังหนาเลย แล้วเขียวเขาแดงเข้มเลยแดงแดงเลือดหมูแดงเลือดนกเนาะ แล้วใบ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 ใหม่ก็กลางแล้วหลอดใหม่กลางแล้วเนาะสวยๆเลย ต้นที่สิบหกนะจ๊ะ ต้นที่สิบเจ็ดนี่ ส่งใบห่อเนาะไม่รู้จะห่อไปไหนเลย ดูเขาม้วนห่อ ซ่อนความสวยเอาไว้อะเป็นบอนสวยนะสีเขาสวยมากเลยแต่เขา ห่อจนมองหาสีเขาไม่เจอดูเขาห่อ ห่อทุกใบ สวยมากเลยแปลกเป็นบอนที่แปลก ต้นที่สิบเจ็ดเนาะ ห้าสิบบาทเท่านั้นจ้า ต้นที่สิบแปดนะจ๊ะ สายหวานเนาะสีชมพูแต่ชมพูก้านดำเป็นชมพูก้านดำเนาะ จะแข็งแรงมากเลย สวยๆเลย ต้นที่ สิบ สิบอะไรวะต้นที่สิบแปด <laughs> สวยๆเลยจ้า ห้าสิบบาทเท่านั้นเนาะ ต้นที่สิบเก้านี่ ดูใบ ยังใหญ่สามต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถางเนาะ ต้นที่สิบเก้าจ้า สวยมากเลยดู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 ใต้ดูลูกเขาเนาะเนาะ ดูต้นสามต้นเลย ห้าสิบบาทจ้า ดูต้นลูกเนาะในต้นลูกเขาเห็นไหม นี่นี่ลูกหนึ่ง ลูกสองต้นเลยต้นที่สิบเก้าเนาะ ห้าสิบบาทนะจ๊ะ ต้นที่ยี่สิบ เป็นบอนสีแปลกมากเลย บอนสีนี้ เพาะมาหนึ่งถาดนี่แทบจะหาสีนี้ยากมากเลย เป็นบอนที่ สวยเขาสวยแปลกเนาะ จะเป็นบอนกาบ สวยๆเลย ต้นที่ยี่สิบเนาะ ต้นที่ยี่สิบเอ็ดโอ้โหต้นนี้สวยจริง ต้นที่ยี่สิบเอ็ดเนาะดูดูความสวยของเขาเนาะห้าสิบบาทเท่านั้นจ้า ค่าจัดส่งเหมาเหมาเลยเนาะเจ็ดสิบบาทสั่งสิบต้นยี่สิบต้นก็เจ็ดสิบบาทนะจ๊ะเราไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะ ราคาเราตายตัวเลยแบบโอนเนาะถ้าแบบเก็บเงินปลายทางก็หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้า ต้นที่ยี่สิบเอ็ดจ้า ต้นที่ยี่สิบสองนี่สายดุสายเข้มก้านแดง สวยๆเลยใบเยอะมากเลย ดูนึกว่าจะมีหลายต้นที่แท้เป้าต้นเดียวแต่ใบเขาเยอะจริงๆ ต้นที่ยี่สิบสองนะจ๊ะสวยๆเลยก้านแดงใบแดง ต้นที่ยี่สิบสามนะจ๊ะ ต้นที่ยี่สิบสามดูความป้ายของเขาเนาะความป้ายดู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 หลอดเนาะดูใบหลอด ป้ายมาเลยนารีบูรพานะจ๊ะต้นนี้หลงอยู่ยังไงไม่รู้หนึ่งต้นเมื่อเช้าไปเปิด ค้นหาบอน ไปเจอเข้า สวยๆเลย นารีบูรพาจ้า ต้นที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ สวยมากเลยสีแดงเข้มกระดูก กระดูกดำเนาะมีลูกและหนึ่งต้น ต้นที่ยี่สิบสี่จ้า สวยๆเลยห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ ต้นที่ยี่สิบห้าจ้า บอนทรงใบห่อมาอีกแล้ว ต้นที่ยี่สิบห้านะจ๊ะ สงสัยจะเป็นญาติกับคุณหญิงทองม้วนเนาะ ม้วนใบกลมเลย ต้นที่ยี่สิบห้านะจ๊ะมีลูกน้อยๆอยู่ข้างต้นแล้วเนาะ ต้นที่ยี่สิบห้าจ้า ต้นที่ยี่สิบหกสายหวานเนาะสายหวาน สวยๆเลยจ้า ต้นที่ยี่สิบหกเนาะ ห้าสิบบาทเท่านั้น ต้นที่ยี่สิบเจ็ดจ้า นี่ มีสองต้นเนาะในหนึ่งกระถางจ้าต้นนี้เที่ยวเที่ยวนี้ถ้าไม่ออกนี่แม่คนมือบอนจะเก็บแล้วนะต้นนี้เขาแปลกดี สีเขาแปลกแล้วเขาเปิด เขาด่างเปิด สวยมากเลย นี่ดูเนาะนี่ จะว่าแม่พูดขี้โม้เนาะนี่ดูเลย สวยจริงๆต้นเนี้ยใบเขาแปลกแปลกมากเลย ต้นที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ ต้นที่ยี่สิบแปด สวยๆเลย ห้าสิบบาทเนาะ บอนมีหัวแล้วทุกต้นเนาะไม่ต้องกลัวเลยว่าไปเลี้ยงเราจะไม่รอดเนาะ สวยๆเลยต้นที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะ ต้นที่ยี่สิบเก้า นี่ เขียวเม็ดชมพูเนาะ สวยๆเลยไปเปิดตู้มาโอ้เขาใหญ่แล้วเนาะใหญ่เอามาปล่อยได้แล้วเอามา ให้ เอฟ ซี ได้ เอฟ กันได้แล้วเนาะ เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเบบีน้อยๆใหญ่แล้วสวยๆเลยเอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยจ้า ต้นที่เท่าไหร่นี่ต้นที่ยี่สิบเก้าเนาะ ต้นที่สามสิบจ้าต้นสุดท้ายใน อี พี นี้เนาะ ต้นที่สามสิบ ดูความสวยความหวานของเขาเนาะ ดูใบใบล่าสุดของเขาเนาะนี่ดูใบนี้เนี่ยสวยๆเลย ต้นที่สามสิบจ้าห้าสิบบาทเท่านั้นเนาะ จ้านี่ก็เป็นทั้งหมดสามสิบต้นเนาะในราคาห้าสิบบาทเท่านั้นเนาะใครสั่งสิบต้น แม่คนมือบอนมีบอนสีแถมให้หนึ่งต้นเนาะเป็นโปรให้เลย แล้วตัวแถมจะไม่ขี้เหร่เนาะจะคัดสวยๆไปให้เลยนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะ ทางสวนของเราก็ยังมีใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดกับปุ๋ยมูลวัวแบบบดละเอียดเนาะปุ๋ยมูลวัวบดละเอียดนี่ต้องสั่งล่วงหน้าเนาะ แม่คนมือบอนย้ำนิดนึงเนาะต้องสั่งล่วงหน้านะจ๊ะเราจะได้ เตรียมเอาของไว้ให้ได้ทันเนาะ ก่อนจะ ก่อนที่ว่าแม่คนมือบอนจะไปก็ฝากด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยเนาะยังไงก็อย่าลืมช่วยอุดหนุนแม่คนมือบอนด้วยนะจ๊ะ วันนี้แม่คนมือบอน ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า